ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวจริงประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ล่าสุดทางคณะรัฐมนตรีนะครับ ไฟเขียวปรับอัตราค่าแรง 17 อาชีพ โดยปรับสูงสุดนะครับได้ประมาณ 715 บาท มาดูคลิปด่วนว่าคุณจะได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นหรือไม่ โดยการปรับอัตราค่าแรงงานนี้นะครับจะให้ 17 อาชีพรวมแล้วประมาณ 129 สาขาด้วยกันนะครับ ก็เตรียมที่จะประกาศลงในราชกิจจานุเบกษานะครับ เรามาดูกันนะครับ สาขาแรกคือสาขาช่างอุตสาหกรรมนะครับ แบ่งเป็นช่างระบบถ่ายกำลังอัตราค่าแรง 495 บาท ช่างระบบปั๊มและวาล์วอัตราค่าแรง 515 บาท ช่างประกอบโครงสร้างเหล็กอัตราค่าแรง 500 บาท ช่างปรับอัตราค่าแรง 500 บาท 5. ควบคุมระบบงานเชื่อม MIG หรือ MAG ด้วยหุ่นยนต์อัตราค่าแรง 520 บาท ช่างเมคคาทรอนิกและหุ่นยนต์อุตสาหกรรม อัตราค่าแรง 545 บาทจนถึง 715 บาท ต่อมาเรามาดูสาขาช่างเครื่องกลกันบ้างนะครับ ช่างซ่อมรถแทรกเตอร์การเกษตร อัตราค่าแรง 465-620 บาท ควบคุมเครื่องจักรรถตักหน้าขุดหลัง อัตราค่าแรง 585 บาท ควบคุมเครื่องจักรรถขุด อัตราค่าแรง 570 บาท ควบคุมเครื่องจักรลากจูง อัตราค่าแรง 555 บาท ควบคุมเครื่องจักรตัก อัตราค่าแรง 520 บาท ในส่วนของภาคบริการกันบ้างครับ นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมไทยสัปปายะ โภชนาการบำบัด อัตราค่าแรง 500-600 บาท นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมไทยสัปปายะ นักวารีบำบัด ได้อัตราค่าแรง 500-600 บาท นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมไทยสัปปายะ สุคันธบำบัด ได้อัตราค่าแรง 500-600 บาท พนักงานผสมเครื่องดื่มอัตราค่าแรง 475 บาทถึง 600 บาท การเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยอัตราค่าแรง 530 บาท และช่างเครื่องช่วยคนพิการอัตราค่าแรง 520 ถึง 600 บาทนั่นเองครับ ซึ่งอัตราค่าแรงนี้จะมีผล 90 วันหลังจากการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็ใครที่อยู่ใน 17 สาขาอาชีพนี้ก็จะได้รับการปรับค่าแรงตามที่เขาประกาศมานั่นเองครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะให้สตางค์ตามข่าวอะไรเกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ อยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ คนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่องสตางค์มีเดียอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อประโยชน์ของคุณผู้ชมด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ